บรรยากาศข้างล่างนะคะ อันนี้บรรยากาศที่ชานชาลา รถมาอีกขบวนแล้วค่ะ ขบวนนี้ไปคูคต บีบแต่ทำไมให้ตกใจ เร็วนะคะ ผู้โดยสารรออยู่บนชานชาลาเยอะเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศคนขึ้นลงนะคะ เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะคะ รถไฟฟ้า ตอนนี้เรามีรถไฟฟ้านะ วันไหนเขาดาว หมายถึงว่าวันไหนเขาเสียนะ อุ้ย โอลหม่านไปหมดเลย นานๆเขาเสียทีนะคะ เมื่อก่อนเราไม่มีเขาไม่รู้เราอยู่ได้ยังไงนะคะ คงเป็นความเคยชินนะคะ คือเคยสะดวกแล้วพอไม่มีเขาเราไม่สะดวกนี่เราว้าวุ่นมากเลย ขบวนนี้ยังไม่ออก ปิดๆแล้วนะคะ เตรียมตัวออกแล้ว ที่นี่สถานีหมอชิตค่ะ เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะ เมื่อกี้เขาปิดๆแล้วนะคะ แต่ยังมีผู้โดยสารวิ่งขึ้นที่หัวขบวน เขาก็ยังจอดรออยู่ ดีมากเลยนะคะ ยังมีคนวิ่งขึ้นขบวนรถกันอยู่เลยนะคะ คนขับให้สัญญาณมือกับรปภแล้วนะคะ ปิดประตูแล้ว คนขับเข้าไปแล้วบางขบวนคนขับเป็นผู้หญิงนะคะ อย่างเท่เลย ไปแล้วนะคะ ขบวนยาวปื๊ดเลย เคยไปขึ้นสีเหลืองนะคะ สั้นกว่านี้เยอะเลยค่ะ บายบายเพื่อนๆไปนะคะ ฝั่งนู้นมุ่งหน้าเคหะค่ะ